มีอีกมีอีก
ตายแล้วบัดน็อก เที่ยวสวย
เยี่ยมไปเลย
มันเลยมันเลยมันเลยอย่างนี้ เบิดหัวใหญ่ มันเลื่อยบวชอุ้ยขวบหยอดราคามาเลยเหมือนกัน
Thank you.
ได้พรเรียกเลย
ปืนไง
โอ้ยมีคนมีคนมีคน
ฮะ กำลังไป ใช่ล่ะ เออ ยังสิมีบ้านำ เบิ้ง
มีอีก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 
เอาเอาเอา ใช่ ใช่ เอาอัน นี่ ทางนี้ มาดีเทปืนนี่ มา <coughs> ได้ยินเสียงกูกากกูกากนี่แม่นอยู่บ่นี่
Help!
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เดี๋ยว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 
โอ้ย
มาแม่ทีม โอ้ M16 ได้เสย มันมีแค่ตัวเดียวบ่
เดี๋ยวตัวเดียว มาลงไปสองตัว
มาดันหน่อยเดี๋ยวจะเป็น ATK ให้ ATK โนหนึ่ง อยู่ชั้น 2
ไปเก็บมันรถบ่มียาดอก
เดี๋ยวถ่าทีมก่อน
ไปก็บ่มียาซื้อดอก
มา
ชั้นสามอ่ะ
เดี๋ยวตามมา เอามี
อยู่ของกัน
Help!
เฮ้ย
เยี่ยมไปเลย
โอ้เกือบตายเว้ย โฟดไปเว้ย
เออไอ้หลีให้ผู้สาวแบก
<laughs> ลอยขึ้นไปก่อนเว้ยใจฮ้อนเว้ยเพิ่นนี่
Thank you.
ธรรมดานะ มีหยังให้แหน่ คือแม่นแท้
ซุปไปแน่ซุปไปแน่
Awesome.
เน็ตมีปัญหาตัวนี่ ได้เดี๋ยวไปสุบเดี๋ยวไปสุบ
เยี่ยมไปเลย
ใกล้ๆเอง เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้หายากิน ก่อนแป๊บ
Marked a vehicle.
สิได้เฮ็ดบ่ไอ้คอนเทนต์แหมสิบ่ตายก่อนบ่
เฮ้ย มีตัวอีกอยู่หันไป ตายหรอก บ่ย่าน รถเฮาบ่
รถเฮารถเฮา
เสร็จละ ไป
Please recall me. Watch out!
ไอ้ตัว ยิงเฮียน
จึงบ้าน ลงข้างล่างแล้ว
Help!
โอ้ยถือกระสุนเขา
ไปเลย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  มันเจ็บแล้ว
Marked a location. Marked a location.
เจ็บแห้งเจ็บแห้ง
Don't give up. Your teammates can still recall you.
เขา เจ็บแห้ง
เอาไงพี่เอาไง
ไปเลยลุยเลย
ลุยหรือว่าไปชุบ
ลุย เขาตายแล้วมาที่ชุบนี่แหละเขาตายแล้วมาที่ชุบนี่
อ่ะชุบ
I'm recalling a teammate.
I'm recalling a teammate.
เยี่ยมไปเลย
เอา
เยี่ยมไปเลย
Thanks. Thanks.
เซ็ง
จะลงไหนกัน
กับซูโม่อีกครั้งกับซูโม่แรง มาฝึกฝนยังวะ
Marked a location.
ว้าว โอ้ เบิดแล้วบ่จาน น่าจะเบิด เอาสิครับ เอาสิครับ โชบโชบ โชบโชบโชบ
Wi-Fi วาร์ปอ่ะจ้า ทิ้งเน็ตตัวเองไปเลย
ไหน ไปใส่ ไปสิได้ ตาน้อยมีรถอยู่ข้างบ้านเด้อ โอ้ไป ตาน้อยมีรถอยู่หันเด้อขี่นำกดมา เจ้าอยู่ผู้เดียว เราจะไปทำคอนเทนต์กันใช่ไหมฮะ ไป โอชิกิ อยู่บ้านสุขมีแท้ ฮะ โอ้นั่นนะเรียนอยู่ บ่ขึ้นน้ำเขา บ่ขึ้นน้ำเขาเฉย
Help!
เอา ต
เยี่ยมไปเลย
กรถยังไงอยู่เสียเหรอ
เอา
อยู่เสียเหรอขันลงมาโอ้ เออขันมา
มากเลยมันอยู่ใส่มากเลย
อยู่มันอยู่อันไอ้บ้านข้าง นอกเออ
Watch out! Watch out!
ทะลุเลยล่ะ ตกอยู่
Thank you.
เดี๋ยวกูมีหมวกอยู่ เดี๋ยว ลุยพร้อมกัน ระเบิด โอ้ นี่จะเจ้าบ่ระเบิด
Help!
โอ้ยยิงเขาตะโดดตะนาน เฮ้ยมันดีแต่ปืนอันนี้ เออ เอวเอว เอว
มีอีกบ่
สั่นเสือ มาซ้ำเติม เห็นตัวเดียวมันน็อกตัวหนึ่ง มันยังน็อกอยู่บ่หัน
พี่แป๊บนึงนะ
มันยัง
Thank you.
สวยอ่ะสวยแหละ
I got supplies.
ตัวนี้มันดีดแห้งนะ ไป โอ้ ถ้าผมทำผิดอะไร เอาน้องน้อยมานำเนี่ยฮะ
ใช่น้องหน่อยอยู่ใส่ละ
อยู่เนี่ย ใน เก็บของกันอาจารย์ ถ้าผม เก็บของ
มาแม่น้องน้อย
เอาบ่ขึ้นอีก เดี๋ยว โอ้ยบ่ขึ้น มันขึ้นได้ไหม เอาไหม
คอนเทนต์บ่เนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวเห็นคอนเทนต์กันด้วยเข้าเด้อ
โอเค แต่มีคน
Watch out!
สวย
มีอีกมีอีกมีอีก
สวย
มีอีกมีอีก มีอีกมีอีก
ตายแล้วบัดน็อก
Help!
ตัวเดียวสวย
เยี่ยมไปเลย
มันเลยมันเลย มันเลยอย่างนี้ เบิดหัวใจ มันเลื่อยบวชอุ้ยขวมหยอดหลังคามาเลยเหมือนกัน
Thank you.
โอ้ยตายตายตาย
ครับเขาวงดีกว่าเขาวงดีกว่า เขาวงเขาวง
โอ้บ่เป็นบ่เป็นโอ้แต่ว่าได้จังหวะโดดล่ะ สูงแฮง
มีไผเล่นสไนป์บ่ผมมีคูณแปด
บ่มีจ้ะ ไปเก็บยาน้ำยาในกัน โอ้เฟิร์สเอดเฟิร์สเอด หาเฟิร์สเอดก่อน
ได้ยังคอนเทนต์
เฮ้อ ลวง
เยี่ยมไปเลย
รถลวงมาหัน ไปเขาวง
คอนเทนต์ลดลวงบ่
รถลวงเดี๋ยวไปเอารถใหญ่กัน มอไซค์เดี๋ยวมันจะยัง
Marked a vehicle.
โคคินจิเราอยู่โคคินจิตอนนี้เราจะเข้าไปตรงนี้ กอด LI แน่นๆแล้ว กอด LI แน่นๆเด้อ ไป
รถข่อยคือสาว <coughs> สาวของเขาเถอะวะ
เช็คหลังก่อน ไม่มี เงียบสนิทสิทธิ์สายหน้า <coughs> เป็นอืดๆจังได๋ ฮึบ โอ้ย เฟิร์สเอดได้แล้ว ไปเห็นเฟิร์สเอดที่บ่ต้องการแล้วบอกแหน่เด้อ
Let's go.
เอา ไปใช่ปะไป
ข้ามสะพานไป
ไป
หาดักสะพานเนาะ
เยี่ยมไปเลย
ดักผ่านก็ได้ ไป ผู้นึงมีรถแล้ว ไป
เดี๋ยวเติมน้ำมันให้
จานเทียนเฮ็ดคอนเทนต์ป่ะ
เออ
เยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวถ่ายจานเทียนก่อน มาหับนี่เด้อ ไปเฮ็ดคอนเทนต์ก่อน โอ้ดู อึ๊บ ไหนเนี่ย จานไป ไอ้หนุ่มเสื้อเขียว จังหวะโดดบอกเด้อ เขาสิโดดใส่นี่ โอ้สิขึ้นหั่น คอสะพาน โอเค บอกว่าเดี๋ยวเขาอีกแล้ว เขาดูสิ สิล่ะ เอาไหม ต้องมีมุมขึ้นละ เฮ้ย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีนรถตกน้ำ
เยี่ยมไปเลย
ยังมีรถมา
โอเคโอเค ว้า มันจอดกลางสะพาน
มันจบแล้วครับคอนเทนต์ผม
จบแล้ว ยังบ่ยัง ไป มันจอดบ่หัน
Watch out!
ไปไปไปขับรถไปยองมันรถ
มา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  ทางนี้ดันขอบดันขาให้แล้ว21ตัว ประกบขาให้แล้วกับจานเคน จานเทน
ขอยิงอย่างเจ็บเลยได้บ่หั่น
<coughs> เนาะ โจ หมดปะ
น้องน้อยขับรถมาแน่น้องน้อย
หมด <coughs> มาผู้เดียวดิ
เอ้าก็ได้ลัดหมวกสามข่อยปะ
แข่งหรือเปล่าแข่งหรือเปล่า
เป็นมีคนข้างหลัง
ได้ปะ ไอ้จัด ขอบ
Watch out!
ไปได้หรอปะ
Watch out!
ได้ลงสายพานบ่
แม่น เอ้า ใช่ล่ะ
เสียไว้เถอะ
นี่พี่บ่มันหมูน้ำบ่
ลอยน้ำนี้หรอบ่
จังหวะ เอ้าเสีย เอ้า เป็นไปได้หรือ จะนอนเมียบนำหมู่นี่บ่เหรอ บ่นะบ่มีอยู่นี่เลย
ห่วยคือสิไวแท้
ลอยน้ำ เฮ้ย เป็นไปได้จั่งใด
Marked a vehicle. เยี่ยมไปเลย
ต้องไปใส่ดอกไม้เขาดักสะพานอยู่นี่ล่ะ
เอ้าเสียตัวนั้นแหม
เออ
แปลก เขาทำในหินบ่ มีบากหิน
มันหลีอยู่แถวนี้บ่
มีรถมา มีเครื่องร่อนไหม
ใช่ครับ
ได้ยินเสียงมาทางนี้
Watch out!
ได้ยินเสียงมาทางนี้
Okay.
หรือจานเท่นบ่ขี่เครื่องร่อน
เยี่ยมไปเลย
โอ้ทางพุ่นทางพุ่นทางพุ่น
Marked a location.
เจาะยางก่อน นี่มันอยู่นี่เด้อ
Marked a location.
โอเค โอเค
สิมีรถมาอีกบ่ ลักสะพาน
จะวงไปเลย
มาไปดักทางพุ่นก็ได้ไปดัก
ไปจานเทียน เดี๋ยวรถไปรับ <coughs> โอ้แอร์ดรอปตกพุ่นแล้ว อีก7เอาลงห้อง4เหลือ3ตัวละ โอ้ย โอเค รับจานเทียนก่อนได้แป๊บนึง ไปจานชี
Let's go.
โอ้ รถระเบิดแถวนี้ อยู่แถวนี้แท้วะ โอ้ย
เอาไอ้ดอกก่อน
โหอยู่แอร์ดรอปอยู่แอร์ดรอป
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนไอ้ดอก
ยัดเลย ยัดเลยชนบ้านชนบ้าน
เยี่ยมไปเลย
เรียบร้อย
บอส
โอ้โห มันก็เกินหันนะ ก็เกินหันนะ
We're the best.
จ้ะ เอาถ่ายรูปท่าถ่ายรูปไปทะเล
We are number one.
เอาถ่ายรูปไปทะเลเฮา ทะเล จานชี้หันหน้ามา หันหน้าไปทะเลไหม สวยโอ้โห วิวดีมากเลยนะ ว้า เกินหันนะ